หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือตอน ลาดตระเวนระยะไกล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่2หันกลับมาอีกครั้งจ่าดาวเหนือตรงดิ่งไปที่มุมกาแฟทันทีเมื่อไม่มีเรื่องสลักสำคัญอะไรจากผู้บังคับบัญชาก็พูดเพียงคำเดียวสั้นๆว่าไม่มีอะไร เมเจอร์ผมนี่ติดกาแฟงอมแงมเลยซื้อกินที่ไหนทำไมมันไม่อร่อยเหมือนที่นี่เลยนะ แน่นอนนอสตาของฟรีดีทั้งนั้น ก็เลยเป็นอันว่าอีก12คนที่เหลือต้องลองลิ้มรสบ้างเพื่อเป็นการยืนยันว่าของฟรีย่อมดีเสมอจากคำพูดของพันเอกนอร์แมนที่ต้องปรึกษาแผนกับสอนทองก่อนนั้นนับว่าครั้งนี้ภารกิจดูจะแปลกไปกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาเพราะเท่าที่เป็นมานั้นพันเอกนอร์แมนสามารถสั่งมอบภารกิจได้เลยเมื่อคิดอะไรไม่ออกก็ไม่ต้องคิดครั้นจะถามพันตรีอเมริกันทั้งสองที่เป็นถึงนายทหารยุทธการแต่เมื่อทั้งสองคนก็บอกแล้วว่าไม่มีรายละเอียดจึงป่วยการที่จะถาม หันไปคว้าหนังสือพิมพ์เสียงเวียงจันทร์ฉบับรายวันออกมาคลี่อ่านโดยไม่ดูด้วยว่าเป็นฉบับวันที่เท่าไหร่ทั้งนี้ด้วยความมุ่งหมายเพียงเพื่อเป็นการฆ่าเวลาเท่านั้นไม่มีอาการตื่นเต้นกับพาดหัวข่าวเกี่ยวกับการรบราฆ่าฟันของคนที่มีความนิยมต่างลัทธิกันแต่อย่างใดเพราะนั่นเป็นข่าวปกติไปเสียแล้วสำหรับแผ่นดินลาว ทหารลาวแดงกว่าครึ่งหมื่นเคลื่อนทัพเข้ายึดพงสาลีได้แล้วจับเวียดกง3คนพร้อมระเบิดเตรียมถล่มสนามบินเวียงจันทร์ซ้ำเหนือพบมิคสัญญีประชาชนนับพันหนีภัยคอมมิวนิสต์สู่เวียงจันทร์เฮลิคอปเตอร์อเมริกันถูกจรวดแซมตกที่ทุ่งไหหินวันเดียว3ลำซ้อนปะทะหนักที่ล่องแจงสุวรรณภูมาสั่งเสริมกำลังต้องยึดเนินสำคัญคืนให้ได้ใน24ชั่วโมงร้อยเอกกองแลหัวหน้าคณะปฏิวัติยื่นคำขาดให้รัฐบาลเจ้าสมสนิทลาออกเราให้เจ้าสุวรรณภูมาจัดตั้งรัฐบาลแทนเราต้องตอบภายใน24ชั่วโมงรัฐบาลเจ้าสมสนิทลาออกเจ้าสุวรรณภูมาเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศหรือกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เหล่านี้ล้วนเป็นข่าวที่ทั่วโลกต่างจับตามองแต่คนเราเองกลับไม่ตื่นเต้นอะไรเอาเสียเลยเพราะเรื่องแบบนี้มันเกิดจนเกือบจะเป็นกิจวัตรประจำวันไปเสียแล้ว ร้อยเอกกองแลที่มีอายุเพียง39ปีตำแหน่งผบ.พันทหารราบอากาศที่2หรือทหารพลร่มสามารถนำกำลังทหารในกองพันเพียงกองพันเดียวทำการยึดอำนาจรัฐได้สำเร็จกระทั่งเป็นตัวชี้ขาดว่าใครที่สมควรจะเป็นผู้นำประเทศแสดงว่าการปฏิวัติรัฐประหารในลาวนั้นทำได้ไม่ยากเลยขอเพียงมีกำลังคนมีอาวุธหนักและเบาอยู่ในมือมีใจกล้าพอที่จะทำเท่านั้นแหละก็สามารถเป็นผู้กุมชะตาบ้านเมืองได้ อย่างไรก็ตามลำพังร้อยเอกกองแลเองนั้นอาจทำการได้ไม่สำเร็จหากไม่มีพรรคคอมมิวนิสต์แนวโฮมรักชาติหรือแนวร่วมรักชาติให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแล้วก็ดูเหมือนว่าคนอย่างร้อยเอกกองแลนั้นฟ้าและสวรรค์ไม่ได้สั่งให้มาเป็นใหญ่เพราะเมื่อยึดอำนาจได้แล้วแทนที่จะเป็นผู้นำประเทศเสียเองไม่รู้เหตุผลอะไรจึงไปตั้งให้เจ้าสุวรรณภูมาที่เป็นลาวนิยมขวามาเป็นผู้นำเสียและที่นอกเหนือไปจากนี้อีกว่าทำไมพรรคคอมมิวนิสต์แนวโฮมรักชาติจึงยินยอมทั้งๆที่ต้องการยึดครองประเทศลาวอยู่แล้ว ความลับที่มืดมนเรื่องนี้คนที่จะไขออกมาได้ก็เห็นจะมีแต่ร้อยเอกกองแลซึ่งปัจจุบันมียศเป็นนายพลแต่งตั้งเองด้วยตัวเองและเพื่อตัวเองพำนักอยู่ที่เมืองคุนหมิงประเทศจีนโนนในฐานะลาวอพยพลี้ภัยทางการเมืองนับเป็นการถูกต้องแล้วที่คอมมิวนิสต์จีนเป็นคนสร้างเขาขึ้นมาเมื่อถึงเวลานี้ก็ต้องนำเขากลับไปเลี้ยงชุบชีวิตขึ้นมาใหม่เพื่อเตรียมกลับคืนมามีอำนาจอีกครั้งหากขบวนการกู้ชาติลาวกลุ่มนายพลกองแลทำการสำเร็จ จ่าดาวเหนือหันไปมองลูกน้องบางคนเห็นหลับอยู่ที่โซฟารับแขกอย่างคนหมดเรี่ยวหมดแรงคงเนื่องมาจากความโชกโชนของเงินดอลลาร์ที่ได้รับไปก่อนลาพักเป็นแน่ก็ไม่ได้คิดตำหนิแต่อย่างใดเพราะเรื่องแบบนี้เองเขาเองก็เคยกระทำมาก่อนจนบางครั้งดูออกจะหนักกว่าลูกน้องเสียด้วยซ้ำดังนั้นจึงได้แต่ยิ้มและไม่คิดที่จะทำอะไรให้ต้องลำบากอีกเลยตัดสินใจชวนกลับที่พักด้วยการลัดเลาะไปตามอาคารหลังต่างๆเพื่อเป็นการหลบสายตาคนอื่น เมื่อกลับถึงที่พักด้วยสมองที่หนักอืดจากการเมืองของประเทศลาวจะเป็นเวรหรือกรรมอะไรของคนในกลุ่มภูมิภาคแถบนี้ที่ต้องพบกับภัยสงครามมาตลอดนับตั้งแต่สงครามล่าเมืองขึ้นโดยมหาอำนาจฝรั่งเศสแล้วต่อด้วยสงครามลัทธิคอมมิวนิสต์ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะจบสิ้นเมื่อไหร่คิดอะไรไม่ออกเลยขอตัวไปนอนปล่อยให้พันตรีอเมริกันทั้งสองกลับไปทำงานตามหน้าที่ของตนต่อไป วันรุ่งขึ้นในทันทีที่เสนาธิการใหญ่กองกำลังสหรัฐอเมริกาประจำประเทศลาวพันเอกนอร์แมนเดินทางมาถึงก็จัดการเรียกหาชุดปฏิบัติการทันที และที่ห้องยุทธการนั้นเมื่อชุดปฏิบัติการทั้ง12คนพันตรีอเมริกัน2คนไปถึงแผนงานจึงเริ่มขึ้น นอสตา ผมมีงานระดับช้างให้คุณทำไม่มีความรู้สึกใดๆจากสีหน้าของคนที่กำลังจะรับคำสั่ง งานช้างเงินมดใช่ไหมครับด้วยใบหน้าที่เย็นชาที่สุดของคนพูดแต่คนฟังกลับหัวเราะราวเป็นเรื่องขบขันเสียอย่างนั้นแหละแม้แต่เสนาธิการใหญ่เองยังอดไม่ได้ที่จะหัวเราะไปด้วยเพราะรู้แล้วว่าหากจะพูดเรื่องภารกิจให้รู้เรื่องชัดเจนด้วยสมองที่แล่นปรูดปราดละก็ต้องพูดเรื่องเงินค่าคอมมิชชั่นกันก่อน โอเคผมเข้าใจงั้นบอกได้เลยภารกิจคราวนี้ผมให้พวกคุณเป็นรายหัวคนละ 10,000 ดอลลาร์แถมในภารกิจมีจ่ายต่างหากอีก ทุกคนถึงกับตาลุกวาวเพราะไม่เคยมีภารกิจครั้งใดที่พันเอกนอร์แมนตั้งราคารางวัลไว้สูงถึงขนาดนี้ในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่การพูดเล่นแน่แต่การที่เงินมากมายขนาดนี้นั้นมันย่อมหมายถึงภารกิจที่ต้องมีความเสี่ยงสูงนั่นเอง ผมคิดว่าไม่โอเคครับเงินมากขนาดเนี้ยงานมันต้องมากเป็นธรรมดาผมกลัวผมจะไม่มีโอกาสได้กลับมาใช้เงินสิครับ <laughs> พันเอกนอร์แมนหัวเราะหึ่ๆในลำคอด้วยอารมณ์ที่แจ่มใสแล้วจึงตอบ ผมรู้อยู่แล้วคุณต้องพูดกับผมอย่างนี้ถึงอย่างนั้นก็เถอะผมยังเชื่อว่าคุณจะไม่ปฏิเสธผมไม่ได้ว่าเพราะคุณเห็นแก่เงินหรอกนะผมหมายถึงภารกิจท้าทายซึ่งคุณต้องพร้อมที่จะไปพิสูจน์รับรองว่าเมื่อคุณรู้ภารกิจคุณต้องรับแน่หรือคุณว่าไง ทุกครั้งที่มีการมอบหมายภารกิจและมีการพูดถึงเรื่องเงินกันแล้วนักล่ารับจ้างไม่เคยต่อรองเลยว่าเงินเล็กเงินน้อยขอเพิ่มอีกแล้วก็ไม่เคยปฏิเสธภารกิจเลยแม้แต่ครั้งเดียวอีกด้วย ทั้งนี้และทั้งนั้นด้วยหัวใจลุกรบต้องการเข้าหาหมู่ศัตรูตามอุดมการณ์ที่ได้รับการปลูกฝังมาอย่างเหนียวแน่น งั้นเคยเนี่ยว่ารายละเอียดมาเลยดีกว่าครับเผื่อคิดว่าพวกผมจะไม่ปฏิเสธ โอเคงั้นเดี๋ยวผมวาดเลยก็แล้วกันแต่ผมขอไตเติ้ลเกี่ยวกับภารกิจนี้หน่อยนะ จ่าดาวเหนือถือโอกาสที่พันเอกนอร์แมนจะพูดถึงความเป็นมาของภารกิจก่อนเข้าถึงแผนและขั้นตอนการปฏิบัติการจริงด้วยการขออนุญาตจัดการกาแฟสำหรับตัวเองการกระทำอย่างนี้หากเป็นทหารไทยตามประเพณีไทยแล้วถือว่าผู้น้อยเป็นฝ่ายเสียมารยาทอย่างมากเมื่อผู้ใหญ่พูดผู้น้อยไม่อยู่ฟังแต่สำหรับอเมริกันโดยเฉพาะชุดทำงานนี้เขาไม่ว่ากันจากที่เคยตกลงกันไว้ก่อนแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นต่างถือผลงานเป็นสำคัญกว่ามารยาทนั่นก็คือระหว่างจ่าดาวเหนือเดินไปชงกาแฟนั้นหูจะฟังพันเอกนอร์แมนพูดตลอดเวลาพร้อมจะตอบคำถามหรือออกความเห็นได้ด้วย ระยะ1 เดือนที่ผ่านมาเนี้ยฝ่ายคอมมิวนิสต์รุกหนักมากกระทั่งฝ่ายเราหรือฝ่ายรัฐบาลเจ้าสุวรรณภูมาต้องสูญเสียแขวงพงสาลีและแขวงซำเหนือไปแล้วโดยสิ้นเชิงฝ่ายคอมมิวนิสต์ใช้พื้นที่ทั้งสองแห่งนี้เป็นฐานที่มั่นสำหรับรุกต่อไปซึ่งก็มีความพร้อมทั้งกำลังคนการส่งกำลังบำรุงการสนับสนุนจากนอกประเทศ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้ทำการทดสอบการรุกใหญ่ก่อนจะเข้ายึดเวียงจันทร์เท่าที่ผลปรากฏออกมานั้นเราเชื่อว่าฝ่ายคอมมิวนิสต์สามารถทำการรุกใหญ่ได้ทหารลาวแดง1กองพันผสม VC จำนวนหนึ่งทำการยึดที่มั่นทางฝ่ายทหารลาวที่บ้านปากสาบ้านปากกระดิ่งเมืองปากสันทางตะวันออกเฉียงใต้ของเวียงจันทร์ซึ่งห่างไปเพียง180กิโลเมตรฝ่ายศัตรูสามารถตรึงกำลังทหารฝ่ายรัฐบาลที่ส่งไปจากค่ายคอม้าเมืองปากสันจำนวน1กองพันตรึงไว้ได้นานถึง3วันก่อนที่จะล่าถอยไปโดยไม่ทราบการสูญเสียของฝ่ายลาวแดงแต่ฝ่ายเราทราบว่าตายและบาดเจ็บไปหลายคนทั้งนี้ยังไม่รวมความสูญเสียทางทรัพย์สินของประชาชนอีกต่างหากการรุกในทำนองเดียวกันนี้ฝ่ายลาวแดงเปิดฉากปฏิบัติการที่ตอนเหนือของหลวงพระบางอีกครั้งสามารถรุกเข้ามากระทั่งเป็นระยะห่างที่ประทับของพระมหากษัตริย์ลาวเพียง60กิโลเมตรเท่านั้นเองดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์รบปัจจุบันฝ่ายลาวแดงและฝ่ายคอมมิวนิสต์เป็นฝ่ายรุกตลอดกองทัพของเขาสามารถเดินหน้าเข้ามาเรื่อยๆโดยไม่ต้องห่วงพื้นที่ด้านหลังอำนาจต้านทานของฝ่ายเราก็มีน้อยเนื่องจากทหารลาวขาดประสิทธิภาพในการรบแม้จะมีอาวุธดีเพียงไรก็ตามเมื่อทหารไม่มีความชำนาญมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็สู้เขาไม่ได้ไร้ประโยชน์ พันเอกนอร์แมนหยุดถอนหายใจหลังจากที่พูดประโยคยาวมานานหันมามองหน้านักล่ารับจ้างเรียงทีละคนขณะที่ทุกคนกำลังสนใจฟังคำกล่าวที่ว่าทหารลาวแดงเข้าโจมตีที่มั่นทางทหารที่บ้านปากสาบ้านปากกระดิ่งเนื่องจากหมู่บ้านทั้งสองแห่งนี้อยู่ติดลำน้ำโขงบริเวณตรงข้ามกับบ้านบุ่งขาอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายจึงคิดว่าคนไทยที่อยู่ในพื้นที่นั้นอาจได้รับผลกระทบบ้างก็ได้ จ่าดาวเหนือไม่ค่อยสนใจในไตเติ้ลที่พันเอกนอร์แมนว่ามาสักเท่าไหร่นักหรอกใจนั้นกำลังวาดภาพฉากการรบตามสมรภูมิที่กำลังได้รับฟังว่าหากเขาเองต้องเข้าร่วมสมรภูมิแห่งนั้นด้วยเขาควรเล่นเกมนี้อย่างไรดี ทหารลาวแดงฝ่ายซ้ายกับทหารลาวฝ่ายขวาทั้งๆที่เป็นคนลาวเหมือนกันมีพื้นฐานทุกอย่างในชีวิตเหมือนกันแล้วทำไมทหารลาวแดงจึงรบเก่งกว่านี่เป็นคำถามเบื้องต้นที่กำลังประดังทยอยกันเข้ามาในสมองกระทั่งเสนาธิการใหญ่ตั้งคำถามขึ้นมาบ้าง นอสตา มาถึงตอนนี้ผมอยากฟังความเห็นของคุณบ้างในฐานะที่คุณสัมผัสการรบในสมรภูมิจริงมานับครั้งไม่ถ้วนคุณคิดอย่างไรจะพลิกสถานการณ์ให้ฝ่ายเราหรือฝ่ายรัฐบาลเป็นฝ่ายรุกบ้าง ก็ไม่ยากนี่ครับเราก็เพิ่มการโจมตีให้หนักเข้าไปอีกสิ เราก็ว่าเราเพิ่มแล้วนะแต่สถานการณ์มันไม่ดีขึ้นเลยก็แสดงว่าการเพิ่มไม่ได้ผลก็เท่ากับไม่ได้เพิ่มเท่านั้นเองแล้วที่ว่าเราเพิ่มนั่นนะ Colonel เพิ่มอะไรครับเพิ่มอย่างไรเราก็เพิ่มทั้งกำลังพลอาวุธแล้วก็งบประมาณ เพิ่มที่ใครครับผมหมายถึงกำลังพลก็ทหารลาวอะสิ จ่าดาวเหนือยิ้มออกมาทันทีเมื่อได้ยินคำนี้คิดอยู่ในใจว่าอเมริกันเอาระบบการทำงานของตนมาใช้กับทหารลาวซึ่งเรื่องนี้ถือว่าอเมริกันนั้นโง่เป็นอย่างมากทำไมจะเรียกว่าโง่ไม่ได้ในเมื่อตัวเองคิดว่าตัวเองฉลาดแต่ถูกคนที่โง่กว่าหลอกได้ลองแบบนี้ใครกันแน่ที่โง่ คุณยิ้มอะไรก็ขำมาสิครับทุกคนต่างมองไปที่จ่าดาวเหนือเป็นตาเดียวกันนักล่ารับจ้างนั้นต่างรู้จักรอยยิ้มแบบนี้ดีจึงใจจดใจจ่อที่จะได้ยินคำตอบ ผมไม่เห็นมีอะไรน่าขำเลยขอทราบเหตุผลคุณหน่อยสิ เอาสิครับผมขอพูดตรงๆโดยไม่อ้อมค้อมชักแม่น้ำอะไรให้เสียเวลานะสิ่งที่ Colonel หรือกองทัพสหรัฐทุ่มเทลงไปในการรบเติมเข้าไปเท่าไหร่นะ Colonel หรือกองทัพสหรัฐเคยตรวจสอบไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามตัวหนังสือที่ระบุเอาไว้การเพิ่มเติมอำนาจการรบที่ Colonel ว่าเพิ่มแล้วเนี่ยนะสหรัฐเพิ่มแล้วแต่กำลังพลที่ลาวต้องเพิ่มเขาเพิ่มให้หรือเปล่า เฮ้ย what คุณว่าไง คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไงพันเอกนอร์แมนตีหน้าเหลอหลาเมื่อได้ยินว่าทหารลาวมีการเพิ่มจำนวนกำลังพลจริงหรือไม่โดยความมั่นใจว่าฝ่ายสหรัฐนั้นเพิ่มให้แล้วอีกทั้งรู้แก่ใจดีว่ารายการเหล่านี้ไม่มีการตรวจสอบอย่างจริงจังเลยตั้งแต่เริ่มยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือรัฐบาลลาวจ่าดาวเหนือไม่ได้ตกอกตกใจเลยกับข้อกังขาของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาในยามนี้คิดอยู่ว่าหากจะเอาชนะคอมมิวนิสต์อย่างจริงจังทุกฝ่ายต้องตั้งใจปฏิบัติตามแผนที่กำหนดอย่างเคร่งครัดและจริงใจที่สุดหาไม่แล้วจะไม่มีทางเอาชนะและยังจะต้องแพ้ชนิดที่เรียกว่าหมดรูปหมดรอยไปเลยก็ได้ดังนั้นเขาควรจะพูดความจริงข้อนี้ให้คนที่เป็นมันสมองของกองกำลังทราบเสียที เรื่องมันเป็นงี้ครับ Colonel Colonel รู้จักบัญชีผีไหมครับ บัญชีผี บัญชีผี เสียงคำพูดคลางแผ่วเบาออกมาจากลำคอของคนที่สุดแสนจะสงสัยเพราะไม่เคยได้ยินคำพูดคำนี้มาก่อนสายตาเหม่อมองไปที่ข้างฝาอย่างคนใช้ความคิดจ่าดาวเหนือไม่ต้องการถ่วงเวลาในยามที่คนหลายคนกำลังต้องการที่จะรู้อยู่ขณะนี้จึงอธิบายต่อทันที บัญชีผีก็คือบัญชีรายชื่อคนจำนวนยอดคนที่ไม่มีตัวตนอยู่ในโลกไงล่ะครับเฮ้ยเขาทำอย่างนั้นได้ไงนอสตาเอ้าก็ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะครับแล้วเขาก็ทำกันอย่างนี้มานานแล้วด้วยปัจจุบันก็ยังทำอยู่แล้วผมคิดว่าเขาคงทำจนกว่าสหรัฐจะให้เลิกนั่นแหละครับเฮ้ยคุณเพิ่มเติมให้ผมฟังหน่อยสิเหตุผลขอเหตุผลหน่อยได้ครับ Colonel แรกเริ่มเดิมทีนะในหนึ่งกองพันทหารลาวมียอดกำลังพล350นายน้อยกว่าของไทยและของสหรัฐตอนนั้นยอดกำลังพลอาจจะมีเต็มจำนวนจริงจากสถานการณ์ที่ผ่านไปเรื่อยทหารเหล่านี้ตายไปแล้วเท่าไหร่ปลดพิการหนีทัพอื่นๆอีกเท่าไหร่กองทัพบกลาวจัดหาคนเพิ่มทดแทนหรือไม่เขาอาจจะบอกว่าจัดทดแทนครบเต็มตามจำนวนแล้วขณะนี้ส่งไปประจำการที่นั่นที่นี่และที่ว่าส่งไปประจำการที่นั่นที่นี่เราเคยไปตรวจยอดไหมมีจำนวนเท่าไหร่มีจริงไหมแต่ที่แน่ๆก็คือเขาเบิกรายการสนับสนุนทั้งอาวุธทั้งเงินไปครบหมดนี่แหละที่เขาเรียกบัญชีผีไงล่ะครับโอเค I see พันเอกนอร์แมนถึงกับอาการสตพซึ่งต้องพิสูจน์อ้าปากค้างบอกว่าเข้าใจแล้วยังไม่มีคำพูดอื่นใดออกจากปากขณะที่แกเองเดินไปที่มุมกาแฟบ้าง จ่าดาวเหนือตามไปสมทบอีกทันที Colonel ครับ Colonel รู้จักปลาสลิดเค็มที่สั่งซื้อมาจากตลาดอุดรไหม รู้สิรู้จักผมเคยกินด้วยแล้ว Colonel ทราบไหมครับราคาในตลาดตัวเท่าไหร่และที่เขาเบิกเงินไปซื้อตัวเท่าไหร่ พันเอกนอร์แมนหันขวับมาทันทีด้วยความสนใจแล้วสั่งการพันตรีคอลลินทันทีเหมือนกัน โอเคคอลลินคุณเช็คที่แผนกงบประมาณเรื่องราคาปลาที่ว่าหน่อยสิเขาเบิกเงินซื้อกันตัวเท่าไหร่ พันตรีคอลลินลุกไปที่โทรศัพท์ทันทีโดยไม่ต้องสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไม่ถึงนาทีคำตอบก็มีมาชนิดที่ทุกคนต้องตะลึงตาค้างโดยเฉพาะนักล่ารับจ้างที่รู้เรื่องนี้ดี ราคาเบิกตัวละ8 บาทเงินไทยครับพันเอกนอร์แมนหันมาถามจ่าดาวเหนืออีกครั้ง ในตลาดอุดรตัวเท่าไหร่ บาทเดียวครับเชียสคอร์รัปชัน คนที่เป็นเสนาธิการใหญ่มองเห็นทันทีว่าอะไรบ้างที่เป็นสิ่งสูญเปล่างบประมาณเหล่านี้หายไปไหนหมดข้อคิดที่ไกลออกไปก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ในการรบอีกไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ที่ต้องหลั่งไหลไปสู่ฝ่ายมือของข้าศึกนอกจากนี้ยังหมายรวมไปถึงข่าวสารทางการรบก็คงมีการซื้อขายมีราคาในหมู่สายลับจารกรรมเข้าไปอีก แล้วเราจะรบต่อไปเพื่ออะไรนอสตาก็เพื่อเงินสิครับเงินใครเงินสหรัฐอเมริกา พันเอกนอร์แมนขำไม่ออกในโจ๊กของจ่าดาวเหนือส่งสายตาค้อนแล้วยกกาแฟขึ้นจิบในขณะที่จ่าดาวเหนือเองจุดบุหรี่อัดเข้าปอดอย่างสุขารมแม้ไม่ได้ตั้งใจจะพูดคำนั้นเพราะมันตรงเกินไปแต่เพื่อผลที่จะออกมาภายหลังจึงจำเป็นต้องพูด